สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหรียญสยาม Channel นะครับวันนี้นะครับเหรียญสยามนั้นจะมาเล่าในเรื่องของธนบัตรใบนี้ให้กับเพื่อนๆรู้จักกันนะครับแน่นอนครับในส่วนของธนบัตรใบนี้นั้นก็ยังพบเจอกันจำนวนมากนั่นเองนะครับและก็ขอกราบขอบพระคุณนะฮะสำหรับเพื่อนๆที่โพสต์นะฮะสวัสดีทักทายกันใต้โพสต์ของเราด้วยละกันนะครับเราจะพยายามตอบทุกคลิปทุกโพสต์ของเพื่อนๆนั่นเองนะครับขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้เกียรติทักทายกันเข้ามานะครับแล้วก็ขอกราบขอบพระคุณอีกหนึ่งครั้งนะครับในการกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อมอบเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเหรียญสยามนั่นเองครับเรามาดูกันครับในส่วนของธนบัตรใบนี้นะครับดูไม่ยากนะฮะหากเพื่อนๆหาเจอนั้นจะมีราคาแพงนะฮะเหตุใดถึงมีราคาแพงนั่นเองนะครับเรามาดูกันครับธนบัตรใบนี้นั้นด้านหน้าเนี่ยนะครับจะเป็นพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์นะฮะสองพระองค์ด้วยกันคือรัชกาลที่ห้าฝั่งซ้ายแล้วก็รัชกาลที่เก้าฝั่งขวามือนั่นเองครับจะมีข้อความว่ารัฐบาลไทยมีข้อความหนึ่งร้อยบาทนะครับแล้วก็มีข้อความว่าธนบัตรเป็นเงินที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายมีลายเซ็นของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะฮะแล้วก็ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยมีหมวดตัวเลขบอกเช่นกันแต่ธนบัตรใบนี้นั้นนะฮะโทนที่ใช้นั้นออกในสไตล์ของโบราณนิดหนึ่งนะครับเราไปชมด้านหลังกันนะครับว่าจุดความแพงนั้นเราดูกันตรงไหนดูกันง่ายๆกับเหรียญสยามครับเชิญชมครับ นี่คือด้านหลังของธนบัตรใบนี้นะฮะในราคาหนึ่งร้อยบาทนั่นเองครับมีการเล่นหากันในกลุ่มนักสะสมแบบธรรมดานั้นราคาไม่แพงนะฮะเลยหน้าธนบัตรนิดหน่อยเท่านั้นเองแต่นะครับวันนี้เหรียญสยามจะบอกกับเพื่อนๆว่าดูจุดไหนที่จะทำให้ราคานั้นพุ่งไปถึงหลักพันนั่นเองครับธนบัตรรุ่นนี้นั้นนะฮะจะมีหมวดตัวเลขนะฮะศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับอ่าศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งนะฮะแล้วก็มีหมวดตัวเลขแบบนี้ ดี หนึ่งนะฮะแล้วก็งองูเลขหนึ่งอย่างนี้นะครับแล้วก็จะมีคำว่าหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยอยู่สี่มุมด้วยกันนะครับอยู่ตรงกลางนั้นเป็นตราสัญลักษณ์นะฮะเป็นตราแผ่นดินนะครับแล้วก็มีในส่วนของนะฮะรัฐบาลสยามนะครับสัญญาจะจ่ายเงินให้แก่ผู้นำธนบัตรนี้มาขึ้นเป็นเงินตราสยามครับออกโทนในเรื่องของธนบัตรโบราณครับแต่เพื่อนๆเชื่อหรือไม่ครับมีอีกจุดหนึ่งที่นักสะสมเขาค้นหากันจำนวนมากนะครับเนื่องจากว่าถ้าดูจุดนี้แล้วถ้าหาพบเจอนั้นจะมีราคาสูงถึงหลักพันเลยทีเดียวครับเขาดูกันตรงไหนครับเพื่อนๆนะฮะโดยเฉพาะนักสะสมมือใหม่นะครับหากฟังไม่ทันให้รีคลิปกลับไปฟังหรือจดนะฮะจุดที่เหรียญสยามจะบอกกับทุกท่านนะครับว่าจุดไหนที่จะมีความแพงนั่นเองนะครับมาดูกันครับจุดนี้ฮะที่สำคัญที่สุดนะครับเพื่อนๆสังเกตดูนะครับตรงนี้จะเป็น ดี หนึ่ง ศูนย์ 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 หนึ่ง นะฮะงองูหนึ่ ศูนย์ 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 หนึ่ง นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสังเกตดูให้ดีนะครับบางธนบัตรนั้นจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับตรงนี้นั้นจะไม่ใช่ตัว ดี หรือเลขหนึ่งนะฮะตัวนี้จะไม่ใช่งองูหรือเลขหนึ่งแต่ตรงนี้นั้นนะครับจะเป็นดอกจัน จำให้ดีนะครับจุดนี้นะครับเพื่อนๆจุดความแพงอยู่ตรงนี้ ถ้าเพื่อนไปเจอนะฮะเพื่อนๆไปเจอ ดอกจันตรงนี้เป็นจุดนะฮะแบบนั้นจะมีราคานะครับจะมีดอกจันทั้งสองสองฝั่งแบบนี้นะครับทั้งซ้ายและขวานะฮะตรงนี้จะไม่เป็นหมวดนะฮะจะไม่เป็นตัว ดี ตัวหนึ่งอย่างเงี้ยนะฮะจะเป็นแค่ดอกจันเฉยๆนะครับถ้าเจอลักษณะแบบนั้นจะมีราคาแพงถึงหลักพันนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆลองสังเกตดูแล้วกันนะครับหากใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe กดแชร์กันไปยาวๆให้กับทีมงานนะฮะเหรียญสยามด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจที่เราจะนำสาระดีๆมาฝากกับนักสะสมทุกท่านนะฮะช่องนี้เหรียญสะสมเพื่อนักสะสมครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสาระดีๆครับขอขอบคุณและสวัสดีครับ